ขอต้อนรับคณะกรรมการประเมินมาตรฐานของศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตย สสปชต ศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยตำบลยอดชาติขอนำเสนอผลการดำเนินงานในการขับเคลื่อนกิจกรรมดังนี้ ตอนที่หนึ่ง ข้อมูลทั่วไป ศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยตำบลยอดชาติ อำเภอวังยาง จังหวัดนครพนม สถานที่ตั้ง ตั้งอยู่ที่บ้านยอดชาติ หมู่ที่หนึ่ง ตำบลยอดชาติ อำเภอวังยาง จังหวัดนครพนม เป็นสถานที่สาธารณประโยชน์ โดยได้งบก่อสร้างจากสำนักงานกศน.จัดตั้งศูนย์ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ รวมระยะเวลาการดำเนินงานถึงปัจจุบัน สิบสี่ ปี คณะกรรมการจำนวน ยี่สิบเจ็ด คน แยกเป็นชาย สิบสาม คน หญิง สิบสี่ คน ได้รับการอบรมตามหลักสูตรที่สำนักงานกกต.กำหนดจำนวน สิบหก คน ไม่ผ่านการอบรม สิบเอ็ด คน จำนวนหมู่บ้านชุมชน เจ็ด แห่ง จำนวนสมาชิกของศูนย์ ยี่สิบเจ็ด คน โดยมีทีมขับเคลื่อนงาน นำทีมโดยนายทูลลา แพงคำฮัก ตำแหน่งประธานคณะกรรมการ สสปชต.ยอดชาติ และมีผู้นำหมู่บ้านทั้ง เจ็ด แห่ง ร่วมเป็นคณะกรรมการขับเคลื่อนทั้ง เจ็ด หมู่บ้าน บทบาทและหน้าที่ของ สสปชต. หนึ่ง เป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ด้านประชาธิปไตย ส่งเสริมความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข สอง สร้างเครือข่ายพลเมืองดีวิถีประชาธิปไตย สนับสนุนและพัฒนาพลเมืองให้มีจิตสำนึกสาธารณะ รู้หน้าที่และมีส่วนร่วมทางการเมือง สาม จัดกิจกรรมรณรงค์ส่งเสริมประชาธิปไตยในชุมชน เช่น การเลือกตั้ง การต่อต้านการทุจริต การเสริมสร้างความโปร่งใส สี่ ประสานความร่วมมือกับหน่วยงานอื่นในพื้นที่ เช่น โรงเรียน วัด องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เพื่อขับเคลื่อนกิจกรรมด้านประชาธิปไตย ห้า เป็นเวทีให้ประชาชนแสดงความคิดเห็น สนับสนุนให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการเสนอแนะแนวทางการพัฒนาชุมชนตามหลักประชาธิปไตย การดำเนินกิจกรรมของ สสปชต. หนึ่ง การประชุมคณะกรรมการ สสปชต. เพื่อวางแผนแนวทางการขับเคลื่อนภารกิจ สอง การอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ตามหลักพลเมืองดีวิถีประชาธิปไตย หลักสูตรพลเมืองคุณภาพ เพื่อทำหน้าที่วิทยากรให้ความรู้แก่ประชาชนในตำบล สาม อบรมให้ความรู้เกี่ยวกับการเลือกตั้ง เพื่อรณรงค์เชิญชวนให้ไปใช้สิทธิเลือกตั้ง และปฏิบัติหน้าที่ในการช่วยเหลือและสังเกตการการเลือกตั้งทุกประเภท สี่ การพัฒนาสสปชตอย่างต่อเนื่องเพื่อเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ประชาธิปไตย ห้า การขยายเครือข่ายการไม่ขายเสียงในหมู่บ้านไม่ขายเสียง ข้อมูลการประเมิน ศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยยอดชาติ สสปชต มีองค์ประกอบ ห้า องค์ประกอบดังนี้ องค์ประกอบที่หนึ่ง กลุ่มสมาชิก สถานที่ดำเนินการ มีการสร้างความเข้าใจให้คนในชุมชน สมัครเป็นสมาชิก สสปชต ตั้งแต่ร้อยละแปดสิบขึ้นไป ในพื้นที่รับผิดชอบ มีทะเบียนสมาชิกไว้อย่างชัดเจน โดยมีทะเบียนสมาชิกไว้ชัดเจน สมาชิกให้ความร่วมมือเข้าร่วมกิจกรรมของ สสปชต สมาชิกให้ความร่วมมือทุกกิจกรรมโดยเฉลี่ยตั้งแต่ร้อยละหกสิบขึ้นไปในการร่วมมือทุกๆกิจกรรม มีสถานที่ดำเนินการของ สสปชต ยอดชาติ เป็นที่รู้จักของคนในชุมชน มีการดำเนินงานดังต่อไปนี้ หนึ่ง มีสำนักงานเป็นอาคารที่มั่นคงถาวร สอง มีป้าย สสปชต ที่โดดเด่น คนในชุมชนมองเห็นได้ชัดเจน สาม มีป้ายประชาสัมพันธ์ข้อมูล เช่น โครงสร้างคณะกรรมการ ประวัติการจัดตั้ง ข้อมูลสมาชิกและเครือข่าย มีแผนงาน โครงการ กิจกรรม สถิติข้อมูลการเลือกตั้ง ผลการดำเนินกิจกรรมของ สสปชต สี่ เป็นสถานที่ทำงานที่ประชุมและดำเนินกิจกรรมของ สสปชต ยอดชาติ ห้า มีสถานที่เก็บวัสดุอุปกรณ์ เอกสาร และเครื่องมืออำนวยความสะดวกในการปฏิบัติงานของ สสปชต ยอดชาติ ศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยตำบลยอดชาติ มีข้อมูลเพื่อเรียนรู้ประชาธิปไตยตำบลยอดชาติ มีการถ่ายทอดความรู้ จัดกิจกรรมส่งเสริมวิถีประชาธิปไตย สร้างพลเมืองคุณภาพ และการเลือกตั้งแก่สมาชิกและบุคคลทั่วไป มากกว่าจำนวน แปด ครั้งต่อปีขึ้นไป เป็นศูนย์เผยแพร่ประชาธิปไตยผลงานของ สสปชต และงานส่งเสริมวิถีประชาธิปไตยในชุมชน มีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์งานผ่านช่องทางเว็บไซต์ เฟซบุ๊ก เพจ ไลน์ มากกว่าจำนวน สิบสอง ครั้งต่อปีขึ้นไป องค์ประกอบที่สอง กรรมการ มีการแบ่งหน้าที่ความรับผิดชอบเป็นลายลักษณ์อักษรและปฏิบัติหน้าที่ตามที่ได้รับผิดชอบ และมีรายงานผลการปฏิบัติงาน หรือนำเสนอผลการปฏิบัติงานในการประชุมคณะกรรมการทุกครั้ง มีการประชุมคณะกรรมการทุกไตรมาส ไตรมาสละสามครั้ง คณะกรรมการมีความเข้าใจในบทบาทหน้าที่ของตนเองร้อยละร้อย คณะกรรมการตั้งแต่ร้อยละแปดสิบขึ้นไป มีความรู้ความเข้าใจในหลักสูตรที่สำนักงานกกต.กำหนด สามารถถ่ายทอดองค์ความรู้สู่สมาชิก ภาคีเครือข่าย และประชาชนในหมู่บ้านชุมชนได้ คณะกรรมการทุกคนได้รับแต่งตั้งเป็นกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง กรรมการนับคะแนน และผู้สังเกตการณ์การเลือกตั้งร้อยละเก้าสิบ องค์ประกอบที่สาม กฎกติกาข้อตกลง มีกฎกติกาข้อตกลงในการปฏิบัติงานร่วมกันเป็นลายลักษณ์อักษร คะแนนการปฏิบัติ คณะกรรมการและสมาชิกร่วมกันจัดทำกฎกติกาและบันทึกประกาศเป็นลายลักษณ์อักษร มีการชี้แจงทำความเข้าใจและมีข้อสังเกตร่วมกันในการถือปฏิบัติ คะแนนการปฏิบัติ มีการประชุมคณะกรรมการร่วมกับสมาชิก โดยติดป้ายประกาศ ชี้แจงรายละเอียดข้อตกลง และให้ถือปฏิบัติ องค์ประกอบที่สี่ กองทุน สสปชต ยอดชาติ มีการจัดตั้งกองทุนของสสปชต เพื่อใช้ในการบริหารงานให้มีประสิทธิภาพ มีระเบียบการดำเนินงานของกองทุน สสปชต มีแผนการดำเนินงานกองทุน สสปชต ที่ผ่านการเห็นชอบของคณะกรรมการและสมาชิก มีการนำเงินกองทุนไปใช้ในการดำเนินกิจกรรมตามแผน ในการส่งเสริมวิถีประชาธิปไตยชุมชน และแก้ปัญหาของชุมชน ตามวัตถุประสงค์ของกองทุน มีการจัดทำทะเบียน บัญชีกองทุนเพื่อการตรวจสอบ มีการแสวงหาทรัพยากรสนับสนุน สสปชต ยอดชาติ มีแผนการพัฒนากองทุน โดยการแสวงหาทรัพยากรจากหมู่บ้าน ชุมชน กลุ่ม องค์กร หน่วยงานภาคีเครือข่ายและภาคเอกชน ทั้งในและนอกหมู่บ้านอย่างต่อเนื่อง เป็นระยะเวลามากกว่า สาม ปี สสปชต ยอดชาติ มีแผนการพัฒนากองทุน โดยการแสวงหาทรัพยากรจากหมู่บ้าน ชุมชน กลุ่ม องค์กร หน่วยงานภาคีเครือข่ายและภาคเอกชน ทั้งในและนอกหมู่บ้านอย่างต่อเนื่อง เป็นระยะเวลาภายใน หนึ่ง ปี องค์ประกอบที่ห้า กิจกรรม สสปชต ยอดชาติ มีการจัดทำแผนงาน โครงการ กิจกรรมของ สสปชต และดำเนินกิจกรรมส่งเสริมวิถีประชาธิปไตยชุมชน และได้ดำเนินงานตามแผนครบถ้วนทุกกิจกรรม คณะกรรมการ สสปชต ยอดชาติ ได้นำองค์ความรู้ในการสอดแทรกผ่านการประชุม ร่วมกับภาคีเครือข่าย และกิจกรรมภาคีเครือข่าย เพื่อส่งเสริมประชาธิปไตย การเป็นพลเมืองคุณภาพ และการเลือกตั้งในกิจกรรมของภาคีเครือข่ายประชาธิปไตยมากกว่า สิบสอง ครั้ง คณะกรรมการ ศสปชตยอดชาติ ได้บูรณาการกับภาคีเครือข่าย ร่วมกันแก้ปัญหาของชุมชน ตามแนวทางประชาธิปไตย มีส่วนร่วมในการเสนอแนะ และแก้ไขปัญหาของหมู่บ้านชุมชน ได้มากกว่าร้อยละหกสิบของปัญหาในชุมชน มีการจัดกิจกรรมรณรงค์หมู่บ้านไม่ขายเสียง โดยรณรงค์เผยแพร่และประชาสัมพันธ์ ให้คนในชุมชนไปใช้สิทธิ์ และเฝ้าระวังไม่ซื้อสิทธิ์ขายเสียง และประชาสัมพันธ์ให้คนในหมู่บ้าน ชุมชนออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง และร่วมกำหนดแนวทางป้องปรามการทุจริต ซื้อสิทธิ์ขายเสียง มีการจัดเวทีประชาคมหมู่บ้าน เพื่อกำหนดสัญญาประชาคมหมู่บ้านชุมชน และแนวทางรณรงค์เผยแพร่ และประชาสัมพันธ์ให้คนในชุมชนไปใช้สิทธิ์ และเฝ้าระวังไม่ซื้อสิทธิ์ขายเสียง มีกิจกรรมรณรงค์เผยแพร่ให้คนในชุมชนไปใช้สิทธิ์ และเฝ้าระวังไม่ซื้อสิทธิ์ขายเสียง โดยมีครัวเรือนเข้าร่วมกิจกรรมร้อยละแปดสิบของครัวเรือนในหมู่บ้าน ศสปชตยอดชาติ มีกิจกรรมส่งเสริมหมู่บ้านพลเมืองดีวิถีประชาธิปไตย เพื่อให้คนในหมู่บ้านมีวิถีประชาธิปไตย และน้อมนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ โดยมีการดำเนินการคัดเลือกหมู่บ้าน เป็นหมู่บ้านพลเมืองดีวิถีประชาธิปไตยเป้าหมาย มีการสร้างความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องแก่ผู้นำชุมชน กลุ่มองค์กร และคนในหมู่บ้าน เกี่ยวกับการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข การสร้างพลเมืองคุณภาพและการเลือกตั้ง หมู่บ้านมีแผนพัฒนาและส่งเสริมวิถีชีวิตประชาธิปไตย สร้างพลเมืองคุณภาพ ศสปชตยอดชาติ สนับสนุนให้คนในหมู่บ้านมีความรู้ และสามารถจัดทำโครงการเพื่อเสนอแผนพัฒนาชุมชน และขอรับการสนับสนุนจากหน่วยงานภาคีเครือข่าย องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และภาคเอกชนได้ มีหมู่บ้านดำเนินกิจกรรมแก้ปัญหา และพัฒนาหมู่บ้านตามแผนงานโครงการที่เสนออย่างเป็นรูปธรรม มีกิจกรรมส่งเสริมวิถีประชาธิปไตย สร้างพลเมืองคุณภาพ และการเลือกตั้งอย่างต่อเนื่อง มีการติดตามเสนอแนะ และแสวงหาแนวทางแก้ปัญหาในการดำเนินงานอย่างสม่ำเสมอ คณะกรรมการมีการประชุมสรุปบทเรียน หลังเสร็จสิ้นโครงการกิจกรรม สู่การวางแผนขยายผลอย่างสม่ำเสมอทุกครั้ง ร้อยละร้อย